ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีวันนี้มารับแผงโซลาร์เซลล์นะฮะ จะเอาไป ใช้กับระบบ on grid นะครับ ในคลิปก่อนหน้าที่ ผมได้ลงคลิปติดตั้งอินเวอร์เตอร์ on grid นะฮะก็สี่แผงนี้จะเอาไปใช้กับ อินเวอร์เตอร์ตัวนั้นแหละนะครับ พอดีฝากให้เพื่อนสมาชิกเอามาให้นะฮะเพื่อนสมาชิกวิ่งไปเอามาจากชลบุรีเมื่อคืนผมก็ แวะมาเอาที่บ้านเพื่อนสมาชิกอีกทีหนึ่ง นะครับก็ฝากเขาเอามาให้ นะครับ ครับก็ เอาแผงมาติดตั้งนะฮะกำลังเอาขึ้นนะครับตอนนี้เอาขึ้นไปแล้วสามแผง นะครับก็จะติดตั้งบริเวณหลังคาตรงนี้นะ ทำกันสองคน นะครับกับน้องอีกคนหนึ่งโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะฮะ นี่นะครับก็ จะติดตั้งแผงไว้บน หลังคาบริเวณนี้นะครับ ก็ใช้รางมาตรฐานนะฮะ รางสี่เมตรนะครับ รางอลูมิเนียมสี่เมตรสี่เมตรกว่าๆสี่เมตรยี่สิบ ก็ติดตั้งได้ สี่แผงพอดี นะครับ นี่ก็ตัวยึด อ่าเดี๋ยวก็จะต้องทำการ ต่อสายก่อน ก่อนที่จะยึดนะฮะเพราะว่า ตัว หลังคากระเบื้องลอนคู่นะฮะอายุการใช้งานก็น่าจะ หลายสิบปีแล้วนะครับ เหยียบต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะแล้วก็ตัวไม้ นะครับ ตัวคานไม้นี่เป็นไม้มะพร้าวนะฮะก็ รู้สึกว่ามันอ่อนยวบยาบไปหมดนะครับก็จะค่อนข้างลำบาก อ่ะโอเคเดี๋ยวผมทำการ ติดตั้งต่อให้เสร็จนะฮะเดี๋ยวมาอัปเดต ให้ทราบอีกทีหนึ่ง ครับตอนนี้ ก็ได้ทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เป็น เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดสี่แผงนะฮะแล้วก็ ต้องเจาะสายลงตรงกลางหลังคานะฮะก็น้องกำลัง เอาซิลิโคนอุดกันฝนรั่วนะครับ ก็เดี๋ยว ลงไปต่อสายเข้าอินเวอร์เตอร์ ก็สามารถ run ได้แล้วนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ ก็ น่าจะทดสอบได้หน่อยนึงนะฮะน่าจะ ยังพอมี กำลังการผลิต ก็น่าจะสักร้อยวัตต์น่าจะยังพอได้นะฮะ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวลงไปต่อสายข้างล่าง ครับตอนนี้ก็ได้ทำการเชื่อมต่อแผงโซลาร์เซลล์กับตัว grid tie เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของสาย ที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์ก็เจาะทะลุหลังคาลงมานะครับ ก็เอาลงมาประมาณนี้นะฮะอุดซิลิโคนกันรั่วนะครับ ไม่รู้ว่าฝนตกจะรั่วหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้เป็นช่วงประมาณห้าโมงแล้วนะฮะก็กำลังการผลิตยังอยู่ที่ประมาณได้อยู่ที่ประมาณร้อยวัตต์นะครับ ห้าโมงแล้วก็ท้องฟ้ามีเมฆครึ้มนะฮะ ก็ได้อยู่ประมาณร้อยวัตต์แผงโซลาร์เซลล์เป็นแผง สามร้อยสามสิบห้าวัตต์นะครับเป็นแผงโมโนอนุกรมกันสี่แผง นะครับก็จะมี แรงดัน วี โอ ซี อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกสิบโวลต์นะครับ ต่อมาที่ตัว grid tie grid tie ทำงานก็จะดึง เป็นแรงดัน วี เอ็ม พี อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์นะฮะ นะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องดู ในวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะฮะว่า จะได้ กำลังการผลิตตอนแดดดีๆสัก กี่วัตต์นะฮะเดี๋ยวมาติดตามดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลา สิบโมงห้าสิบนาทีนะครับ เรามาดูกำลังการผลิตของ grid tie อินเวอร์เตอร์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับตัวนี้กัน ก็ใช้แผง โพลีนะฮะสามร้อยสามสิบห้าวัตต์สี่แผง นะครับ แต่วันนี้เมฆเยอะนะฮะเมฆค่อนข้างเยอะ นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองดูกันว่ามันผลิตได้สักกี่วัตต์นะฮะ นี่นะครับตอนนี้กำลังการผลิตอยู่ที่ ราวๆ หนึ่งพันเจ็ดสิบ วัตต์นะฮะ ดูตรงกลางนี้นะครับอันนี้กำลังการผลิตนะครับตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้นะฮะผลิตไฟได้แล้ว หนึ่งจุดเก้า หน่วยนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นกระแสนะฮะที่ตัวชิโน timer นะครับ สองร้อยสามสิบเอ็ด สี่จุดสาม แอมป์นะฮะก็ลองคูณดูนะครับเป็นกำลังการผลิตที่ตัว grid tie ผลิตได้นะครับแต่ว่าถ้าเราดูจากจอตัวนี้ก็ได้นะฮะก็ อยู่ประมาณ เกือบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ แต่ว่าเมฆมันเยอะนะฮะเมฆมันเยอะวันนี้ก็อาจจะมีช่วงที่ วูบลงไปบ้างนะครับตอนที่ เมฆบังดวงอาทิตย์นะฮะอ่าตอนนี้ขึ้นมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์แล้วนะครับ แผงสามร้อยสามสิบห้าวัตต์ อ่าสี่แผงอนุกรมกันนะครับจะมีแรงดันอยู่ที่ อ่าราวๆหนึ่งร้อยหกสิบห้าโวลต์นะฮะ อ่าตอนนี้แดดหุบนะครับ นะครับแดดหุบกำลังการผลิตก็จะลดลงไปนะฮะพอแดดมาปุ๊บ กำลังการผลิตก็จะกลับมานะฮะก็คือ ค่อนค่อนข้างไวนะครับกำลังการผลิต คือแดดหุบเนี่ยกำลังมันลดไปแต่แดดมาปุ๊บมันก็ดันพรวดขึ้นมาเลยนะฮะ หนึ่งพัน พันกว่านะฮะอันนี้แดดหุบนะครับ สเปค หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับตัวนี้ก็ถือว่า มันได้เกือบเต็มสเปคเลยนะฮะ น่าจะเต็มสเปคนั่นแหละนะครับแต่ตอนนี้แดด สิบเอ็ดโมง ก็อาจจะ ยัง ไม่ค่อยเท่าไหร่ต้องดูตอนเที่ยงอีกทีหนึ่งนะฮะว่าจะขึ้นถึง หนึ่งพันสองร้อย วัตต์หรือเปล่านะครับ ครับก็ ถือว่าโอเคนะฮะ ด้วยงบประมาณ ไม่เกิน สองหมื่น นะครับชุดนี้แผงสี่แผง นะครับแล้วก็ ทั้งหมดเนี่ยนะฮะอินเวอร์เตอร์ ห้าพันหกร้อย นะครับ ชุดนี้ก็ รวมๆกันแล้วประมาณ เจ็ดร้อยนะฮะ แล้วก็สายไฟนะครับอุปกรณ์ แผง แผงพร้อมรางเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นะฮะ ตัวนี้อีก ห้าพัน กว่าบาทอันนี้อีก ราวๆพันหนึ่งก็ประมาณ สองหมื่น ก็โอเคนะฮะ กำลังการผลิตได้ระดับนี้ก็ถือว่า ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ อ่าสองปีนะฮะสองปีก็จะคืนทุนนะครับเพราะว่า ค่าไฟที่นี่หน่วยละหกบาทนะฮะประมาณสองปีหน่อยๆก็คืนทุนแล้วนะครับ ตอนนี้ได้สองหน่วยแล้วนะฮะตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้นะครับ วันนี้เมฆเยอะนะฮะเมฆเยอะมากๆนะครับเพราะว่าเมื่อเช้าฝนตก แต่ว่าได้มาแล้วสองหน่วยนะครับวันทั้งวันเนี่ยผมตีว่าน่าจะได้อยู่อ่าห้าถึงหกหน่วยนะครับ ต่อหนึ่งวัน อ่ะโอเคนะครับก็ สำหรับคลิปนี้คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีส่วนอื่น ส่วนหนึ่งส่วนใดในคลิปนะฮะ ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ